ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องขัดกระดาษทรายแบบสั่นนะครับ ยี่ห้อ makita รุ่น BO 4565 นะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับกระดาษทรายนะครับ จะมีแบบเหลี่ยมนะครับ เบอร์ หกสิบ เบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เบอร์ หนึ่งร้อย นะครับ ให้ สาม แผ่น กระดาษทรายสามเหลี่ยมนะครับ ให้ หก แผ่นนะครับ จะมีเบอร์ หกสิบ สอง แผ่น หนึ่งร้อยสอง แผ่น แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แผ่นนะครับ ตัวถุงดูดฝุ่นนะครับ ตัวถุงเก็บฝุ่นนะครับ หนึ่งอัน ใบคู่มือการใช้งาน อ่า เดี๋ยวเรามาดูสเปค เดี๋ยวเรามาดูรอบๆเครื่องกันก่อน นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเครื่องกัน ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ สองร้อย วัตต์ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้คือสวิตช์เปิดๆนะครับ on off ด้านหลังนี้นะครับคือที่ใส่ถุงดูดฝุ่นนะครับ อ่า เดี๋ยวเสียบถุงดูดฝุ่นหน่อย ตรงนั้นแหละ เสียบเข้าไป เนี่ยครับ เสียบตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบกระดาษทรายแบบหลังแปะนะครับ สามารถแปะได้เลย จะขัดได้ทั้งบนและล่างนะครับ เดี๋ยวเราแปะให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้าแปะด้านบน อ่า นี่ครับ เราก็สามารถขัด อ่า เดี๋ยวผม เนี่ย เวลาขัดด้านบนก็ทรงนี้นะครับ อ่า โอเค อ่ะ ลอกกระดาษทรายออกไปดูด้านล่างกัน ด้านล่างก็สามารถขัดแปะได้ เป็นแบบแปะนะครับ สะดวกแก่การใช้งาน อ่า เนี่ยครับ ไม่ต้องไม่ต้อง นี่เขาขัดด้านด้านนี้
อ๋อ
อ่า เนี่ยครับ แล้วก็กระดาษทรายแบบเหลี่ยมก็เป็นแบบแปะเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวใส่แบบเหลี่ยมต่อ เนี่ยครับ ก็สามารถแปะได้ อ่ะ เดี๋ยวเราติดเครื่อง เปิดเครื่อง ฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า เอาถุงดูดฝุ่นออกไปเลย อ่า นี่ครับ เสียงเครื่อง ตัวเครื่องก็จะสั่นนะครับเวลาใช้งาน โอเค กดปิดเลยโอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ